ก็จะเห็นว่าคุณวอนเนี่ยอายุยังไม่เยอะนะคะ ก็ไม่ได้มีผิวหนังส่วนเกิน ก็จะมีแค่ไขมันบริเวณใต้ตาเท่านั้น คุณหมอก็เลยจะใช้เทคนิคเป็นแผลในนะคะ ก็คือจะดูดบริเวณไขมันบริเวณใต้ตาเนี่ยออกโดยที่ไม่มีรอยแผลนะคะ แผลอยู่ด้านในข้อดีก็คือพักฟื้นน้อยนะคะ 3 วันก็สามารถล้างหน้าได้ตามปกติ
คือวันนี้มันไม่มีถุงใต้ตาแล้วอะคือตื่นขึ้นมาแล้วแบบ happy ค่ะดีใจมาก
ตั้งแต่มาตัดถุงใต้ตาออกไปคือใช้ชีวิตแบบเหมือนคนนอนวันละ 8 ชั่วโมงหรือว่า 10 ชั่วโมงไปเลยค่ะ คนทักว่าแบบไปทำอะไรมาทำไมหน้าถึงเด็กลงนะคะ เพราะว่าพอเราไม่มีถุงใต้ตาแล้วเนี่ยมันดูหน้าเรามันดูสดชื่น ปกติจะชอบเป็นคนใส่แว่นตาใช่ไหมคะ เพราะว่าเราไม่มั่นใจเนื่องจากถุงใต้ตาเรามันเยอะ มันทำให้เราดูหน้าแก่ใต้ตาเนี่ยจะมีถุงใต้ตาที่แบบเนื้อหรือไขมันตรงนี้เยอะมาก คุณหมอเป็นหนึ่งใจดีมากค่ะ แล้วก็ระหว่างที่ผ่าตัดคุณหมอก็จะคอยสอบถามเรานะคะ ว่ามีอาการเจ็บไหมรู้สึกยังไงนะคะ แล้วก็ชวนเราคุยเปิดเพลงให้ฟังด้วย
ก็จะเห็นว่าคุณวอนเนี่ยอายุยังไม่เยอะนะคะ ก็ไม่ได้มีผิวหนังส่วนเกิน ก็จะมีแค่ไขมันบริเวณใต้ตาเท่านั้น คุณหมอก็เลยจะใช้เทคนิคเป็นแผลในนะคะ ก็คือจะดูดบริเวณไขมันบริเวณใต้ตาเนี่ยออกโดยที่ไม่มีรอยแผลนะคะ แผลอยู่ด้านในข้อดีก็คือพักฟื้นน้อยนะคะ 3 วันก็สามารถล้างหน้าได้ตามปกติ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็คือถุงไขมันตรงนี้ก็จะหายไป ผิวหนังตรงนี้ก็จะเรียบขึ้น ก็จะทำให้คุณวอนมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
ไม่เจ็บนะคะ มันจะเจ็บแค่ตอนฉีดยาชานิดนึงค่ะ มันเป็นเรื่องปกติเลย เพราะว่ายังไงเราก็ต้องมีการฉีดยาชา คือวันนี้มันไม่มีถุงใต้ตาแล้วอะคือตื่นขึ้นมาแล้วแบบ happy ค่ะ ดีใจมาก
รักษาตัวก็คือทานยาให้ครบนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ประมาณสัก 3-4 วันออกไปข้างนอกได้แล้วนะคะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็คือเริ่มแต่งหน้าทาครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ปกติเลยค่ะ ตอนนี้ครบ 3 เดือนแล้วค่ะ ตั้งแต่มาตัดถุงใต้ตาออกไปคือใช้ชีวิตแบบเหมือนคนนอนวันละ 8 ชั่วโมงหรือว่า 10 ชั่วโมงไปเลยค่ะ คนทักว่าแบบไปทำอะไรมาทำไมหน้าถึงเด็กลงนะคะ เพราะว่าพอเราไม่มีถุงใต้ตาแล้วเนี่ยมันดูหน้าเรามันดูสดชื่น มันดูเด็กลงอะ่ะ มีคนทักคือทักทุกคน แผลเราก็ไม่มี เป็นเทคนิคซ่อนแผลในเนี่ยทำให้เราเหมือนธรรมชาติมากขึ้น ถ้าใครกำลังที่คิดอยากจะตัดถุงใต้ตานะคะ หรือว่ากำลังลังเลอยู่ว่าจะทำดีไหมหรืออะไรอย่างนี้นะคะ อยากแนะนำมากๆนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยหน้าดูสดใสแล้วก็หน้าดูเด็กลง เพราะฉะนั้นมันเป็นตัวเลือกที่ดีค่ะถ้าเราจะเลือกผ่าตัดถุงใต้ตาแบบแผลในค่ะ